วิชากิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม Moral and Ethics Promotion Activity รหัสวิชา สามศูนย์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  สองศูนย์ศูนย์ห้า ผู้สอนก็คืออาจารย์ศิวัฒน์ กาญจนชุม จุดประสงค์ของรายวิชานี้ก็คือ หนึ่ง เข้าใจความสำคัญและหลักในการประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม ธรรมาภิบาลตามค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ สอง สามารถวิเคราะห์ตัดสินใจประพฤติปฏิบัติตนตามหลักธรรมกฎระเบียบวัฒนธรรมอันดีงามของสังคม มีส่วนร่วมในการปฏิบัติกิจกรรมทำความดี ตามรอยพระยุคลบาท กิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรมเพื่อประโยชน์ต่อตนเองชุมชนและท้องถิ่น มีจิตสำนึกและกิจนิสัยที่ดีในการปฏิบัติกิจกรรมด้วยความรับผิดชอบเสียสละ มีวินัยซื่อสัตย์สุจริตและสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ สมรรถนะรายวิชา หนึ่ง วิเคราะห์และตัดสินใจปฏิบัติในสิ่งที่ควรปฏิบัติและไม่ปฏิบัติในสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติ สอง ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักธรรมกฎระเบียบวัฒนธรรมอันดีงามของสังคม สาม วางแผนและปฏิบัติกิจกรรมเพื่อปลูกจิตสำนึกความเป็นคนดี กิจกรรมทำความดีตามรอยพระยุคลบาท กิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรมเพื่อประโยชน์ต่อตนเองชุมชนท้องถิ่นและประเทศชาติ สี่ ปฏิบัติกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลโดยใช้กระบวนการกลุ่ม คำอธิบายรายวิชา ปฏิบัติเกี่ยวกับกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลตามค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ กิจกรรมปลูกจิตสำนึกความเป็นคนดี กิจกรรมทำความดีตามรอยพระยุคลบาท กิจกรรมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย กิจกรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและกิจกรรมอื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองชุมชนท้องถิ่นและประเทศชาติ ลงมือปฏิบัติบันทึกประเมินผลและปรับปรุงการทำงาน มาดูค่านิยม สิบสอง ประการ หนึ่ง ความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ คือเราเกิดมาบนผืนแผ่นดินไทยที่อุดมสมบูรณ์และมั่งคั่ง มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขที่อุทิศให้แก่ประชาชนอันเป็นที่รัก มีศาสนาพุทธซึ่งเป็นที่พึ่งทางใจ และก็มีธงชาติที่ป่าวประกาศถึงสัญชาติของเรา สอง ซื่อสัตย์เสียสละอดทนมีอุดมการณ์ในสิ่งที่ดีงามเพื่อส่วนรวม การที่เราเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยของเราให้เข้ากับคนอื่น หรือทัศนคติเป็นทางที่ดีนั้นจะทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เข้าใจสิ่งต่างๆในแต่ละมุมมองซึ่งจะทำให้ข้อขัดแย้งและปัญหายุติลง สาม กตัญญูต่อพ่อแม่ผู้ปกครองครูบาอาจารย์ บุญคุณของพ่อแม่นั้นใหญ่หลวงมาก ท่านทั้งสองให้กำเนิดเรามาในโลกอันกว้างใหญ่ เลี้ยงดูเราอย่างดีด้วยความรักและห่วงใยรวมทั้งผู้ปกครองและคุณครูบาอาจารย์ ที่ให้การศึกษาตั้งแต่เล็กจนโตซึ่งจะทำให้เราเติบใหญ่เป็นคนที่ดีในสังคม ดังนั้นเราควรตอบแทนบุญคุณของทุกท่านโดยประพฤติตัวให้ดี เช่น การเคารพหรือปฏิบัติตามกฎระเบียบที่มีอยู่ มีความรับผิดชอบในหน้าที่ต่างๆ และไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคล สี่ ใฝ่หาความรู้หมั่นศึกษาเล่าเรียนทั้งทางตรงและทางอ้อม การที่เราดำรงชีวิตประจำวันนั้นแน่นอนเราต้องใช้ความรู้อยู่ตลอดเวลาณตอนนี้โลกเปลี่ยนแปลงไปมาก ไม่เพราะฉะนั้น เราก็ควรที่จะใฝ่หาความรู้เพื่อให้ทันกับโลก ภายนอกที่ อะไรหมกมุ่นอยู่ตลอดเวลาที่หมุนอยู่ตลอดเวลา เราควรจะเพียรพยายามมุ่งมั่นในการศึกษาทั้งในและนอกโรงเรียนเช่นการใช้ตำราเรียนอินเทอร์เน็ตหรือสื่ออื่นที่สามารถค้นคว้าข้อมูลได้ ห้า รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยอันงดงาม ประชาชนชาวไทยควรที่จะภาคภูมิใจกับประเพณีศิลปะอันงดงาม และวัฒนธรรมอันดั้งเดิมเช่นวันปีใหม่ของประเทศไทยสงกรานต์ ในขณะนี้ค่านิยมของตะวันตกนั้นเข้ามาและมีบทบาทมากกับการพูดจากิริยาและการแต่งกายซึ่งทำให้ประเพณีอันงดงามนั้นถดถอยลง ด้วยนี้เราควรที่จะเป็นต้นแบบในการอนุรักษ์และสืบทอดให้ถึงรุ่นต่อไปได้เรียนรู้ หก มีศีลธรรมรักษาความสัตย์หวังดีต่อผู้อื่นเผื่อแผ่และแบ่งปัน การที่เราให้โดยไม่หวังตอบแทนนั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐ การทำสิ่งต่างๆด้วยความหวังดี ถึงแม้ว่าผลลัพธ์ที่เราจะได้คือความสุขเล็กๆน้อยๆแต่เราจะได้มิตรสัมพันธ์ที่ดี ศีลธรรมก็เป็นข้อที่เราควรถือไว้ในใจเช่นศีลห้า และการการที่เราซื่อสัตย์ตลอดเวลานะไม่ว่าจะทำอะไรจะทำให้เราเป็นคนดีในสังคม เจ็ด เข้าใจเรียนรู้การเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ถูกต้อง การเป็นประชาธิปไตยนั้นเป็นระบบการบริหารอำนาจรัฐมาจากเสียงข้างมากของพลเมืองโดยที่เรามีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขซึ่งเราควรเคารพพ่อหลวงเราด้วยใจรัก แปด มีระเบียบวินัยเคารพกฎหมายผู้น้อยรู้จักการเคารพผู้ใหญ่ ทุกวันนี้เรามักจะเห็นผู้คนแตกแยกหรือไม่ให้ความเคารพกันซึ่งแสดงให้เห็นถึงการที่ไม่มีระเบียบในสังคมอย่างแรกต้องเริ่มที่ตัวเราเอง เราควรที่จะมีระเบียบวินัยเคารพกฎหมายและเคารพผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่ และสิ่งเหล่านี้จะเป็นต้นแบบให้อีกหลายๆคนเพื่อที่จะทำให้สังคมไทยนั้นเจริญ เก้า มีสติรู้ตัวรู้คิดรู้ทำรู้ปฏิบัติตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สติเป็นสิ่งที่เราควรตระหนักอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะได้ทำสิ่งหนึ่งให้ดีที่สุดรวมถึงการคิดทบทวนให้รอบคอบมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน ผลลัพธ์ที่ที่จะได้ถ้าเราทำอะไรโดยมีสติก็คือความสำเร็จ สิบ รู้จักดำรงตนอยู่ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า รู้จักอดออมไว้ใช้เมื่อยามจำเป็นมีไว้พอกินพอใช้ถ้าเหลือก็แจกจ่ายจำหน่ายและพร้อมที่จะขยายกิจการเมื่อมีความพร้อมเมื่อมีภูมิคุ้มกันที่ดี การดำรงชีวิตนั้นอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่เราควรจะตระหนักอยู่ตลอดเวลา ดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าให้คำสอนไว้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงรวมทั้งการที่เราต้องปรับเปลี่ยนตนให้เข้ากับคนอื่นและถ้าเราทำตามคำสอนของพ่อหลวงของเราชีวิตเราก็จะมีความสุขอยู่กับสิ่งที่เรามี ค่านิยมข้อที่สิบเอ็ดก็คือมีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำหรือกิเลส มีความละอายเกรงกลัวต่อบาปตามหลักของศาสนา การที่มีจิตใจแน่วแน่จะไม่สั่นคลอนใดๆทั้งสิ้นถ้ามีอุปสรรคหรือกิเลสผ่านเข้ามาถ้าเราได้ผ่านสิ่งเหล่านี้มาบ่อยครั้งมันจะทำให้เราเข้มแข็งเช่นเราไม่ควรดื่มสุราหรือสูบบุหรี่ถ้ามีคนชักชวน อันสุดท้ายค่านิยมสุดท้ายก็คือสิบสอง คำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมและของชาติมากกว่าผลประโยชน์ของตนเอง ในการดำเนินการสิ่งใดหนึ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นเราควรจะคำนึงถึงข้อดีและข้อเสียแต่ไม่ใช่คำนึง แค่สำหรับตนเองแต่ควรคำนึงถึงผู้อื่นด้วย อีกทั้งเราควรช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เช่นไปสอนหนังสือที่บ้านเด็กกำพร้าหรือไปให้ความบันเทิงที่บ้านคนชราอย่างนี้เป็นต้น ก็ครบทั้งค่านิยมหลักทั้งสิบสองประการ ทีนี้กิจกรรมที่หนึ่งนะ คือให้นักศึกษาเนี่ย ทำในแบบฟอร์มที่อยู่ด้านล่างของวิดีโอนี้นะก็คือในวิดีโอนั้นก็จะถามให้นักเรียนให้นักศึกษาเนี่ย อธิบายหรือบรรยายเนี่ย โดยให้เลือกค่านิยมจากสิบสองประการเนี่ยให้เหลือแค่สามประการพอ ในสามประการที่นักศึกษาคิดว่าตนเองนะมีพฤติกรรม หรือมีแนวคิดหรือเป็นข้อปฏิบัติของตนเองอยู่แล้วในสามข้อ มีสามข้ออะไรบ้างหนึ่ง สอง สามและแต่ละข้อนั้นเราทำอะไรเพื่อให้สอดคล้องกับค่านิยมเหล่านั้น นะก็อธิบายก็ให้เวลาหนึ่งวันเลยนะ ก็คือให้ทำให้เสร็จภายในวันที่สองพฤศจิกายน นะเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา แล้วก็จะได้ ขึ้นกิจกรรมสองซึ่งในใน เนื้อหานี้นะในวิชานี้ก็จะมีสามกิจกรรมเท่านั้น ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยก็จะมีแค่สามกิจกรรม เนาะก็ ก็จบเลยวิชานี้กิจกรรมวิชากิจกรรมสี่ก็ขอให้นักศึกษาเข้าไปเรียนรู้แล้วก็ทำแบบฝึกหัดส่งนะครับสวัสดีครับ